สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเช้าวันเสาร์เนาะ วันนี้อากาศฝนตกอีกแล้วพี่น้องเสาร์อาทิตย์กับฝนตกเนาะรู้สึกว่าอาทิตย์นี้ฝนตก ทุกมื้อเลยพี่น้อง <laughs> มีหมู่บ้านนี่บ่ตกอันกลางเว้นเนาะไปตกช่วงบ่ายๆค่ำๆมันนะ โอ้ยก็ยังว่าช่วงนี้บ่ได้ไปหาของหาสิ่งดอกพี่น้องฝนตก แต่ว่าวันนี้อันเรื่องของเรื่องวันนี้แมทธิวบ่สำบายแม่พี่น้อง ผัวข่อยจนว่าอันเธอเพิ่นว่า นั่งรถมานำกันน่ะนะเธอเฮาไปหาสงสัยเฮาส่งข่าวโบสถ์ไปหารดน้ำมนต์แล้วเพิ่นว่า มีแต่เรื่องเพิ่นว่ามีแต่เรื่องเอาโลดอันอัน สงสัยเฮาถือ ถือของอะนะถือแบบว่าถือมนต์ดำประมาณนี้นะพี่น้องเคิร์ดอะนะ เพิ่นว่าสงสัยเฮาขนาดฝรั่งเนี่ยนี่ยังเว้าเนาะพี่น้องสงสัยเฮาถือมนต์ดำแล้วล่ะเพิ่นว่าไปหารดน้ำมนต์เถาะเพิ่นว่า <laughs> ข้อยก็โอ๊ยข้อยก็เลยอยากหัวอันฝรั่งเว้าแนวนี้นะพี่น้องเนาะ แม่ที่โอวัน วันวันพฤหัสก็บ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องวันพฤหัสบอกว่าอันแบบว่า อันหากอะนะพี่น้องอาเจียนน่ะนะอาเจียนตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกว่าบ่สำบายเป็นอาเจียนก็อยู่อยู่ได้เบิดมื้อล่ะพี่น้องบ่เป็นหยังบัดนี้อัน ข้อยก็ วันนั้นพฤหัสข้อยไปอ๋อวันพฤหัสข้อยไปงาน antique พี่น้องเป็นงาน antique อะ ได้ของมาบ่หลายดอกเพราะว่าฟ้าวนะพี่น้องฟ้าวก็อากาศมันบ่ดีนำพี่น้องฝนมันก็แฉะนะมันแฉะมันจืดมัน อันสิก็ได้ของมานิดหน่อยนะแต่ก็ได้นาฬิกามาอันเรือนละสองปอนด์กับแบบว่าอันตัวขี้เก่าอะนะพี่ขี้เก่าที่เขาเหลือกอันละห้าปอนด์ไปแล้วเขาก็ลดราคาอัน ก่อนคริสต์มาสเขาว่าให้อันลดลดอัน ลดราคาให้ช่วงคริสต์มาสซื่อๆเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเขาก็เลือกมาหกหกอันบ่ก็ ก็บ่ได้มีอันแพงดอกพี่น้องแบบว่ามันอันอันแบบว่าเหลือเลือกเขานะก็เลือกมาได้หกอัน ก็ได้หยังอีกล่ะก็ได้นิดๆหน่อยๆล่ะพี่น้องปนเปกันไปเนาะ ก็ฟ้าวย่างนะก็สิกลับมาวันนี้ช่วงบ่ายข้อยก็มีนัดกับหมอไปเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ตาพี่น้อง เอ็กซเรย์ก็เข้าเครื่องสแกน T T C T T C บ่ T C T C T สแกนเข้าไปในเครื่องใหญ่ๆนะเป็นอุโมงค์อะนะพี่น้องเข้าไปในเครื่องอุโมงค์เนาะ กะ อัน กะเข้าไปในใส่เวลาสแกนนั่นสามสิบนาทีพี่น้องเขาก็ถ่ายรูปโอ้ยเครื่องนั่น พอเข้าไปแล้วเนาะเข้าไปตอนแรกอะไปทาไปถามหมอเนาะไปถามหมออยู่เกือบสามสิบนาทีเพราะว่าข่อยไปไหวนะพี่น้องก็ไปทา ทาแล้วก็เขาไปอันเช็คประวัติเนาะก็ เปลี่ยนสูเสื้อผ้าเนาะเพราะว่าเขาบ่ให้มีพวกอัน metal นะพวกไอ้ พวกเหล็กพวกเครื่องประดับอีหยังเอาออกถอดออกเบิดเนาะพวกแว่นตรงแว่นตาถอดออกเบิดก็ใส่แต่เสื้อ เสื้อกราวนะพี่น้องเป็นเสื้อคลุมก็เข้าไปในเครื่องสแกนเนาะเขาก็มีเขาบอกว่าเครื่องนั้นมันสิเสียงดังเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาเลยแนวแนวเสียบหูมาเสียบให้แล้วก็เอาอัน อันหูฟังมาใส่ให้นะพี่โอ้เสียงดังแฮงตึกๆข่อยออกมาจากอันเครื่องนั้นสองสามมื้อข่อยยังเจ็บหูข่อยอยู่นะแบบ เป็นเป็นปวดๆนึบๆอะนะพี่น้องก็ยังยังเจ็บอยู่ก็ กันละก็ซองซองมื้อวันนี้กลับมาวันนี้มันถามแมทธิวว่าสิกินพิซซ่าบ่ก็เลยซื้อพิซซ่าเข้าไปให้แมทธิวเนาะ พอแมทธิวกินพิซซ่าเข้าไปชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง อันบัดนี้ก็ แบบออกมาหมดเลยพี่น้อง <laughs> ออกมาหมดเลยก็เออบ่ได้คิดหยังหลายเนาะก็สงสัยอั่นสงสัยสิเป็นเป็นแต่เช้ายังบ่เซาจังซี้เนาะแบบว่าอั่น สงสัยอาการจากมื้อเช้ายังบ่เซาบัดนี้ก็ ตื่นเช้าขึ้นมาวันศุกร์อีกพี่น้องบอกว่าวิ่งแฮงเพิ่นว่าวิ่งแฮงแมทธิวไปโรงเรียนบ่ได้ก็หยุดไปอีกมื้อหนึ่ง บัดนี้ก็กินหยังก็บ่ได้เลยพี่น้องวันวันศุกร์น่ะกินน้ำลงไปก็ฮากออก กินข้าวลงไปก็ฮากออกแบบเป็นสิบๆเทื่อนะพี่น้องบัดนี้ก็มื้อที่มื้อมื้อมื้อที่สามพี่น้อง ก็ท่าเบิ่งว่าอัน อันข้อยก็เฮ็ดนมอันหยังช็อกโกแลตไปให้กินล่ะ ก็ท่าเบิ่งว่าสิสิฮากบ่พี่น้องเดี๋ยวข้อยสิ เดี๋ยวข้อยสิมาเฮ็ดอันอันเบอร์เกอร์ไข่ให้กินเนาะบ่รู้ว่าสิกินได้บ่คันกินกินแล้วก็ฮากอีกสงสัยสิไปหาหมอพี่น้องก็ต้อง ต้องเบิ่งซะก่อนเนาะ ก็บ่ได้ไปอันปีนี้แม้แต่ต้นคริสต์มาสก็ยังบ่ได้เอาออกมาอยู่พี่น้องแบบว่ามัน มีแต่เรื่องหลายนะพี่น้องเซ็ง <laughs> เซ็งเนาะเพราะมันเพราะมันมีเรื่องหลายมันก็บ่สำบายใจพี่น้องบัดนี้คนก็เว้าขัดแย้งกันแหน่อิหยังจังซี้เนาะก็เครียดจังซี้เนาะข้อยก็เครียดพ่อนี่เจสสิก้าว่ามาโทษข้อยว่าบ่ดูแลลูก <laughs> บ่ดูแลลูกเพราะว่าเราไปเฮ็ดขายของนะพี่น้อง ก็งอนกันนั่นล่ะพี่น้องบ่มีหยังหลายดอกข้อยสองคนน่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็เอารถไปไปเฮ็ดพี่น้องเอารถมื้อที่หลังมีแต่แนวเสียเงินบ่จะว่า บัดนี้ก็เอารถไปเฮ็ดพี่น้องเอารถไปอั่นเปลี่ยนอันอันล้อพี่น้องก็จะเปลี่ยนล้ออยู่เรื่อยเด้เพราะว่า รถข้อยนั้นมันเป็นรถขนของหนักอะนะพี่น้องเปลี่ยนเบรกแล้วก็เบรกแล้วก็ล้อนี่ล่ะสองอย่างเพราะว่ามันได้ขนของหนักเวลาเราเบรก ล้อมันก็เสื่อมอิหยังซี้เราบ่ให้ ไอ้ล้ออิหยังสิบ่ได้มี มีอันบกพร่องเลยนะพี่น้องเราก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยเนาะปีหนึ่ง ปีหนึ่งหกเดือนแล้วก็เปลี่ยนนะพี่น้องพวกล้อพวกเบรกนี่สำคัญ เบรกล้อแล้วก็รถนี่เราก็ต้องเอาไปอั่น ไปเฮ็ดอันอิหยังตรวจ เอ็ม โอ ที เนาะตรวจสภาพเนาะคันแม่นภาษาไทยก็สิตรวจสภาพทุกปีนะพี่น้อง นั่นล่ะก็บ่มีอิหยังหลายพี่น้องเจสสิก้าก็ปิดเทอมวันที่สิบสาม ปิดเทอมวันที่สิบสามก็สิเดินทางวันที่สิบห้าก็จะสิมาฮอดบ้านวันที่เท่าใดก็ท่าเบิ่งนะพี่น้องแล้วก็ แมทธิวก็ปิดปิดเทอมวันที่สิบเก้าพี่น้องปิดเทอมคริสต์มาสอะนะ เด็กน้อยก็สิปิดเทอมคริสต์มาสอยู่ประมาณ สองสาม อาทิตย์นะพี่น้อง สองสาม ประมาณ สองสาม อาทิตย์หลังปีใหม่ประมาณวันที่ ที่สาม ที่สี่ประมาณนี้หรือว่าที่เท่าใดบ่ได้อันท่านได้คุยกันน่ะนะพี่น้องว่าท่านได้คุยกันเนาะก็ ก็ท่าเบิ่งว่าแต่ว่ามื้อนี้ ก็เบิ่งอากาศก่อนพี่น้องมันจะมีอัน ตลาด indoor นะพี่น้องเป็น car boot sale indoor อยู่อันนอตติงแฮม ถ้าท่าเบิ่งว่าคันแมทธิว บ่เป็นหยังหลายนะพี่น้องบ่ฮากบ่หยังอีกข้อยก็อาจจะไปช่วงบ่ายก็บ่จักก็ท่าเบิ่ง ท่าเบิ่งพี่น้องแต่ว่าแนมเบิ่งทรงแล้วก็ จักจั่งใดนะตอนนี้พ่อน้องเจสสิก้าเลาเอารถไปเปลี่ยนล้ออยู่นะพี่น้องล้อ ล้อมันอันยางมันเบิดหรือจั่งใดแล้วว่า อัน ก็ท่าเลานะพี่น้องท่าเลาเลาก็โทรมาหาข่อยว่าสิเธออยากไป อันท็อกซี่บ่เพิ่นว่าข้อยว่าโอ๊ยฝน พยากรณ์อากาศว่าฝนสิตกตอนเที่ยงนะพี่น้องตอนนี้มันก็เริ่มละ เริ่มแบบว่าอันครึมๆนะพี่น้องแล้วก็สภาพไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกมันน่าเบื่อส่ำใดพี่น้อง <laughs> บรรยากาศประเทศอังกฤษนี่น่าหน้านี่มันน่าเบื่อแฮงนะพี่น้องโอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะแบบ จักสิล่ะพี่น้องอยู่เบิดเบิดเดือนหั้นนะพี่น้องอยู่เบิดเดือนแบบ เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่าภาพไปเบิ่ง แห้งแห้งพี่น้องมันจะอยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่บ่ได้ทันได้ตกเดะนี่เที่ยงก็จั่งสิตก เที่ยงฝนมันก็สิตกอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง <coughs> บัดนี้กลางกลางกลางคืนมันก็สิหลายกว่ากลางเว็นเด้พี่น้อง พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ตกนั่นสี่โมงแลง พระอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นนั่นตอนนี้บ่แม่นสิ บ่แม่นสิแปดโมงแล้วบ่พี่น้อง ประมาณพระอาทิตย์อันขึ้นนั่นแปดโมงแล้วล่ะข้อยว่า เพราะว่าช่วงคันข้อยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอข้อยก็บ่ได้สำรวจตรวจเบิ่งปานใดว่าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกหลายไปตอนใดนะ มันก็ กลางคืนก็สิหลายกว่าพี่น้องกลางเว็นก็สิน้อยๆนะกลางเว็นก็สิ ช่วงกลางเว็นก็สิเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องครึ้มคันบ่ครึ้มครึ้มฝนก็ตก คันบ่ฝนตกก็หิมะตกเนาะเป็นบางปีแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่ามันบ่ค่อยหนาวปานใด ก็ยังมีมื้อร้อนอยู่นะพี่น้องมื้อร้อนก็ประมาณสิบองศาก็ถือว่าร้อนอยู่หกองศาก็ถือว่าร้อนอยู่ คันแม่นหนาวอีหลีหนาวอีหลีอีหลีประมาณสามองศาคัน คันเลยสามองศาลงไปนั่นเนาะพี่น้องสามสี่องศาลงไปนี่หนาวพี่น้องคันแม่นอยู่ทางนอกนี่ บ่โดนกับมือนี่สิมีความรู้สึกเลยพี่น้อง ขนาดอันตู้เย็นที่เราเห็นอยู่นี่ประมาณหกองศาเนาะตั้งไว้หกองศา หกองศาอันในตู้เย็นเฮานี่แต่ว่าคัน คันแม่นอันสามองศาลงไปแล้วมื้อนี้ออกไปคราวหนึ่งนี่มันสิบ่มีความรู้สึกเลยพี่น้องเวลาเราไปเลือกสิ่งเลือกของนี่สิบ่มีความรู้สึกเลยมือเฮาเนี่ย มันสิแข็ง เลือดก็สิบ่เดินแม่นบ่พี่น้องมันสิแข็งบ่มีความรู้สึกเลย ชาเหน็บไปเลยเนาะพี่น้องทรมานพี่น้อง <laughs> สำหรับคนที่เฮ็ดงานอยู่ข้างนอกจังซี่เนาะ แต่คนที่อัน <coughs> เฮ็ดงานในอันในในร้านในหยังก็บ่เป็นหยังเนาะสำหรับแต่ว่าอาชีพข้อยนี่มันต้อง ต้องอยู่ข้างนอกเนาะคือจั่งพ่อนี่เจสสิก้าเลาไปขายของสิต้องไปยืน ยืนขายอยู่อัน อยู่เบิดมื้อนะพี่น้องตั้งแต่ไป ไปคือว่าไปหกโมงครึ่งไปฮอดเจ็ดโมงครึ่งสินะพี่น้องไปตั้งแต่หั้นล่ะจนไปจนเลิกนะพี่น้อง คันแม่นหน้าหนาวก็อาจจะเลิกเร็วแหน่ประมาณเที่ยงบ่ายโมงก็เลิกเนาะคันแม่น คันแม่นอันหน้าร้อนก็สิโดนแหน่จักหน่อยจังซี้นะพี่น้องเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมาเว้าสู่ฟังเนาะ เดี๋ยวตะเรื่องตะเล่าวหลายจังซี่เนาะจนผัว จนผัวชวนไปรดน้ำมนต์นะพี่น้อง จนฝรั่งชวนไปรดน้ำมนต์ข้อยก็เลยอยากหัวข้อยก็เลย อันมารายงานสู่ฟังเนาะว่าสภาพอากาศตอนนี้เป็นจังสันจังสี่เนาะพี่น้องเอาละคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ